แพลน บี มีเดียส่งท้ายศึก eFootball Thailand Pro League 2024 ในอีเวนต์ Grand Final บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผงาดชูถ้วยแชมป์ 6 สมัย ติดคว่ำตราด FC 2-0 เกม คว้าเงินรางวัล 650,000 บาท พร้อมตั๋วเข้าแข่งขันรายการ IFel Asia Championship 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ด้านทัวร์นาเมนต์ ETPL 2024 ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ Reach พุ่ง 11M และ View 9M ยกระดับ eFootball เป็นคอมมูนิตี้อีสปอร์ตที่แข็งแกร่งทั้งการแข่งขันและทางธุรกิจที่ช่วยตอบโจทย์การทำการตลาดแบรนด์พาร์ทเนอร์ พร้อมเป็นแรงสนับสนุนร่วมกันสร้างมาตรฐานการแข่งขันนักกีฬาอาชีพอีสปอร์ตไทย ฝีมือทัดเทียมเวทีระดับโลก
คือจริงๆผมว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ ที่ล่าสุดเราได้ดูใน ช่อง e-League Thailand นะครับก็มียอด concurrent view ถึง 15,000 คนนะครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นยอดที่ค่อนข้างสูงมากนะครับกับการแข่งขัน e-sports ของเรานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีต่อๆไป ทั้งนักกีฬาของเรานะครับแล้วก็ตัวการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นเวทีให้ เราสามารถผลิตนักกีฬาไปแข่งในระดับนานาชาติได้นะครับจริงๆอันนี้อย่างที่กล่าวไปนะครับจริงๆยอดเป้าของปีนี้เราต้องการจะเพิ่มจากปีที่แล้วนะครับซึ่งปีนี้จริงๆทั้งยอดวิวยอด reach นะครับทั้งก็แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่เราทำเนี่ยสามารถทำให้เรามียอดวิวแล้วก็ยอด reach เนี่ยสูงกว่าปีที่แล้วเกือบเท่าตัวนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งสำหรับทีมครับจริงๆผมว่าเราพยายามจะปรับการแข่งขันให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับแล้วก็สนุกมากขึ้นโดยเฉพาะ กับแฟนบอลที่แฟนกีฬาแล้วก็แฟน e-sport ที่ดูนะครับรวมถึงตัวนักกีฬาด้วยนะครับการที่เอา mobile เข้ามาซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ย mobile ของ e-football เนี่ยมีคนเล่นอยู่หลายแสนคนต่อเดือนนะครับแล้วก็เราก็เอาตรงนี้เข้ามาโฟกัสกับ mobile มากขึ้นนะครับแล้วก็ โฟกัสกับการแข่งขัน 3x3 ก็คือ Co-op มากขึ้นนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยมันมีทีมเวิร์กสมกับเป็นกีฬาฟุตบอลมากขึ้นนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่ามันจะทำให้มันสมจริงสมจังกับกีฬาฟุตบอลจริงๆนะครับแล้วก็ดูสนุกขึ้น
จริงๆมาต้องขอบคุณผู้จัดค่ะที่ทำให้มีการแข่งขันครั้งนี้นะคะเพราะว่าการแข่งขันนี้ทำให้สร้างนักกีฬาทั้งแล้วก็ตัวบุคลากรคือผู้ฝึกสอนซึ่งเป็นกลไกสำคัญนะคะที่ในการสร้างนักกีฬาประเภทนี้ค่ะก็คือเป็นการสนับสนุน e-sport ประเภทหนึ่งนะคะคือเป็น e-football แล้วทำให้คนดูเข้าใจง่ายเข้าถึงนะคะ
ครับผมคิดว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตระดับภูมิภาคได้ และการแข่งขันในวันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า เรามีคนไทยเรามีนักกีฬาเรามี community ในประเทศไทยที่สนับสนุนคนไทยด้วยกันเยอะมากครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มในการเป็นศูนย์กลางในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตในภูมิภาคผมคิดว่าไม่ไกลเกินฝันครับผมข้อหลักๆก็คือการกำหนดนโยบายที่จะช่วยให้ลดต้นทุน มีการให้ tax incentive เกี่ยวกับการจัดการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตครับ และในอนาคตผมคิดว่าการกีฬาอาชีพพวกนี้ครับผมจะมี incentive จะมี ประกาศนียบัตรและมีโครงการอีกมากมายที่คิดว่าน่าทางรัฐบาลน่าจะสนับสนุนครับ
คือจริงๆอย่างที่ เหมือนของปีที่แล้วนะครับ ผู้ชนะของThailand Pro League นะครับก็จะได้ไปแข่งในSEA Championship นะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราได้แชมป์กลับมานะครับปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราไปป้องกันแชมป์นะครับปลายเดือนที่แล้วเองที่มีการแข่งขันคล้ายๆของ Asian Cup ของฟุตบอลนะครับก็คือ AFC Asian Cup นะครับที่ประเทศกาตาร์ นักแข่งขันไทยของเราก็ได้อันดับ 4 กลับมานะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวทีการแข่งขันโปรลีกของเรานะครับทั้ง การที่เราให้ next gen ก็คือพวก amateur เข้ามาร่วมการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีนักกีฬาที่สามารถมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้มากขึ้นครับ